อ๋อน้ำยังน้อนี่ น้ำต้มยัง
น้ำอ้อยเพิ่นบ่จัก
ฮะ
น้ำอ้อยบ่จัก
น้ำอ้อยบ่น้องตอง สบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะหลังจากเราได้ อ่าถามพูดคุย อ่าเรื่องการต่อเติมบ้านเฮือนซานของทางอ่าของพ่อน้องตองแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างดำเนินการอ่าไประยะขั้นตอนพี่น้อง อ่าพอดีทางบ่จันพี่น้องเนาะแชทถามมาทางบ่เชียงอ่าบ่จันเข้าไปที่นี่พี่น้องบ้านเฮือนซานของทางน้องแต่แต่ว่าทางอาณาน้องแต่กับน้องไร่บ่อยู่บ่จันจะมามอบเป็นไม้วงกบประตูหน้าต่าง พี่น้องเนาะพอดีอันนาให้บ่เชียงนี่บอกทางพ่อน้องตองเข้าไปเป็นตัวแทน บ่จันจะมอบให้ต่อนะพี่น้องเนาะ อืมพอดีบ่เชียงก็จะพาน้องตองเข้าไป พาพาไปตลาดตลาดพี่น้องเอ้ยไปซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่บ่เชียงกับพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้ำกัน อ่านี่แหละเนาะอ้าโตพี่น้องเอ้ยอ่ะ โดยเนาะฮะสบายดีอีกรอบนึงเด้อ
สบายดี
โดยเนาะ
สบายดี
โดยอัน
เลย
ให้ทางบ่จัน โทรมาบอกเขาว่าให้ไปรับเป็นตัวแทนเป็นไม้มงกบนี่เด้อเพราะว่าน้องเตกับน้องได้บ่อยู่
โดย โดย โดยโดย
เนาะเพิ่นกำลังถ่ายอยู่
โดย
โดยเดี๋ยวเฮาสิพาน้องตองไป ทั่วเลาะตลาดมานี่หากจะขี่ชำไรแล้ว
โดย
<laughs> พุ่นละไปซื้อนะอยู่นะกินเนี่ยหลังจากอันแรกเราเจ้าก็มาถ่ายอยู่นี่เด้อ
โดยโดย
เด้อเด้อไปรถจักรบ่
โดยที่ไปรถจักร
อืมเด้อเด้อ
ยังแต่ว่าน้องต้องหน่อมา
ยังอยู่
โมเมนน้ำมันเบิดดอกบ่
ยังนิดเดียว
<laughs> เด้อเด้อ
ว่าไปได้อยู่ดี
ยังพอไปได้อยู่
ไปได้อีดอกเนาะ
โดย
เด้อไปสายเนาะเดินทางไปหาทางบ่จันเนาะเด้อ
โดยโดย
เพราะอันน่ะหลังแล้วเราก็มาถ่ายอยู่พี่เด้อเนาะเฮาจิเข้าไปตลาดกับน้องตองถ่าเด้อ
โดย โดยโดย
ไปซื้อในอยู่นั่นกิน
โดย
เนาะ
โดย
โดยไปน้องตองเนาะ
โดย
<laughs> ปิดไปเด้อในเฮือนซานเนาะประตูหน้าต่าง <laughs> ปิดไก่อันบ่มีหยังหรอกว่าติ <laughs> โดยไปนั่งหน้ารถน้องตอง อ่าใครเขาได้รถเนาะ อ่าโอเคพี่น้อยเนาะอ้าโธ่ฮอนเอาเลด อืมไปบัดนี้พี่น้องเนาะไปพบไปเจอกันอยู่ อ่าตลาด เนาะอยู่ตรงข้ามปั๊มปตทบ้านเก่งเฮ็ดพี่น้อย ไปโอเคพี่น้อยเนาะมาฮอดแล้วบัดนี้อ๋อโจเป็นได้ไดน้องตอง
โดยม่วน
ม่วนยังท่านบ่ทันเลาะอยู่บ่ม่วนเลย
ม่วนขี่รถนี่แหละ
ม่วนขี่รถ
โดย
เป็นที่ใดเนาะคือว่ามวนขี่รถ
คักและขี่รถใหญ่
โอ้เย็นบ่
โดยบ่ได้ขี่จักเทื่อ
อืมอันเวลามืดเจ้าไป อ่าส่งสการทางป้าเจ้ามื้อนั้นนั่งรถโดยสารไปใช่บ่
โดยแม่นแหละ
เออแต่บ่ได้นั่งแบบนี้เนาะ
โดย
อืม โดโดโอ้ยโอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อย อ้ายพี่น้อยรถรางยังหลายอยู่ อ่าโด โดยฮะถือว่าเป็น อ่าตลาดคุณเคยเจ้ามาตลอดเนาะนี่เนาะ
โดยแม่นแหละ
อืมตรงค่ำตอนแรกนี่มาตลอดบ่น้องมานี่ฮะ
บ่บางเทื่อก็มาบางเทื่อก็บ่ได้มา
อ๋อแล้วแล้วแต่บางมื้อบางอันนี้เวลาบ่
โดย
โอ
บางเทื่อบ่มีของกินก็เลยมา
้ อืม อันนี้เป็นห้องตลาดบ่นี่ฮะ
โดย
ตลาดแก้งแฮดซั่นบ่
โดย
อืมโดยอันนี้เป็นห้องปั๊มยังนี่นะเนาะ
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันเนาะเอ่อปั๊มน้ำมันปตท
โดย โดย
<laughs> โดยโดยอ่าโธ่ไปบัดนี้ถือว่าข้าวยังบ่ทันได้กินอยู่เนาะ
โดย
อ่าข้าวเช้าน่ะกินแล้วเดี๋ยวแต่ข้าวเที่ยงเนาะ
โดยแม่น
ข้าวเที่ยงก็สิบ่ายสามโมงได้พี่น้องตอนนี้ก็ อ่าบ่เชียงก็ยังบ่ทันได้กินเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสิมีหยังแน่ เนาะเว้ยแล้วก็สิอ่าซื้อได้บัดนี้กินนำกันเนาะเบิ่งนำกันว่าสิมีหยัง
โดย
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย นี่นี่ให้ทางน้องตองและพาอ้ายไปเด้อเพราะว่าอ้ายบ่เคยเลาะเนาะ
โดยโดย โดย
โอ้ยไปบัดนี้ลงพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะเบิ่งรถเด้อน้องเด้อ
โดย
ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม ไปพอละใช้โซนหม่องกับข้าวเนาะ
โดยอยู่พี้
โอ้เนาะลมแท้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้เด้ ปิ้งยังค่ะน้องตอง
เด้นี่ร้านเพิ่น
ปิ้งย่างพี่น้องเนาะ อ๋อโธ่ ถึกแท้นี่เนาะ มีตู้ ขายอย่างน้อนี่ ปิ้งปิ้งย่างเนาะ โดย พวกตำพวกอย่างได้ไหมตู้ เอาว่าน้องตองตำมักแตง
เอาก็เอาล่ะ
<laughs> เอาว่า
โดยเอา
ไม่ตู้ว่าเป็นคนตำ เจ้าเป็นคนตำบ่ อืม โดยโดย อ่ะเดี๋ยวเอาอันตำมักแตงก็ได้ไหม โดยตำตำร่วมก็ได้ กินกับข้าวเด้อ แต่เอามาเอาเนาะ ครบเท่าไรไหมตู้ ครบละสิบ โดย มาวันนี้น้องตองมาพี่ได้เจ้า เจ้าย่างไปชื่อเจ้าบุเลือกบุได้ได้เนาะ จะกินยัง
โดย กินหยังก็ได้แล้วบ่าวซื้อให้กิน
เลือกเลยเดี๋ยวให้จ่ายเอง
โดย
เอาไว้กินหมูแดงน้ำเด้อ
โดย
อ่า เดี๋ยวอันนี้อันบุเชียงสั่งให้ไปตู้เพิ่นตับแตงแล้วพี่น้องว้าคอนแท้นี่ ผมเป็นผลสิตกบ่นี่ เนาะไม่ตู้ ตกในก็เย็นไข้แล้วเนาะ อืม เลยเลย ไปบัดนี้น้องตองไปเบิ่งกันนะเป็นพวกหมักไหม้หมักแตงบางอย่างมีบ่เนาะเอาเมื่อกลับไว้กินบะแดง
โดย
นะก็ได้เนาะ อ๋อ อ๋อไม่ขายโอ้ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง น้องตอง
โดย
ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งก็มีไข่หนึ่งก็มีเนี่ย
เอา
อ๋อ <laughs> โอ้ย อ๋อขายในใดเนาะเอ้ยนี่ แล้วแต่บ่ ชุดละซาว อ๋อ เราเอาซองชุดก็ได้นี่เด้อ เอาซองชุดไปหน่อย อืม โอ้ย ฮะให้สั่งเพิ่มเด้ออัน เอาอย่างอีก บอกเพิ่นเด้อน้องเด้อ
เอา โดยโดย บ่บ่จักแนวซื้อ
<laughs> หาบ่จักแนวชื่อ
โดย
เอา
นี่เอาลูกชิ้น ไม้หนึ่ง
เอาลูกชิ้น
โดย
อืมอันนี้ซองสั่งผู้สาวนี่ <laughs> อันน่ะเอาซองชุดเด้อล่ะเด้อ เอาซองชุด อืมคนก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะน้องตอง
โดยแม่นนะ พอยามสงกรานต์เพิ่นก็บ่ลิ้น
ซับได้บ่ ซับให้สองเอาสองชุด ไปเบิ่งหมากไม้บาดนี้น้องตองเฮา
โดย
เออเนาะ โอ้หมักแตงทุงเท่าไดน่ะงามแท้ เอาหมักแตงก็ได้น้องตอง
โดย
โลละสิบห้าอันโลละสามห้า
เอาไว้เมื่อบ่แดงนี่ก็ได้เอา
อันนี้ได้เอาบักแตงให้ถุงหนึ่ง
เอาสิบพันหรือสามพัน
ถุงเท่าไหร่เนาะ ถามเพิ่นที่ไหนน้องตอง
มีถุง ถุงสิบถุงซาว เอาถุงสิบก็ได้ ถุงเดียว
เอามันมาเงาะน้ำก็ได้
งอด
บางงอทงน้อยเศร้าทงใหญ่สี่สิบ
เอาถุงหนึ่งก็ได้ถุงเช้าหนึ่งก็ได้
เศร้า
อ่าได้แล้วเนาะ
โดย
อ้าวโธ่ห่อนนี่เด้อนี่เนาะ อ่าเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อน เป็นเท่าไหร่เนาะทั้งเบิดนี่
เป็นสามสิบพัน
สามสิบพัน มีใจบ่น้องตองมัน
งออะไร
<laughs> เนาะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะเอาให้เอ้ยเพิ่น
เออ
นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมมาบ้านนี่ พุ่นละไปเอาที่สร้างไว้กินในบ้านนี่ อ๋อที่โช
อะไรยัง
ต่อคิวบ้านนี่พี่น้องเนาะ
ยังไงยังก่อนฮะ
ต้มกรอบ
เออตบปอดเศร้าเห็ดถ้ามันขึ้นราคาแล้วมันแพงแห้งเลย
เอ้ยน้ำหัวเสือนะ
ฮะ โอเค
ใช้ลูกชิ้นเจ้าได้หรือบ่น้องตอง
ยังมาเดี๋ยวสั่งเพิ่น
ฮะ
ถ้าเพิ่นเอาหูหมูให้ก่อน
อ๋อบอกเอ้ยเพิ่นแม่เอาลูกชิ้น
อันไหนเอ้ย
มา
เอาหูเอาเอาอันนี้ให้แน่
เอา
ไม้หนึ่งโดย
ใส่ช่องไหนก็ได้
เออใส่ใส่ได้ใส่ซอยซอยใน
อ๋อน้ำยังน้อนี่
มีนะ
เออ
น้ำต้มยัง
หาสิบหาเนาะ
น้ำอ้อยเพิ่นบ่จัก
ฮะ
น้ำอะไร
น้ำอ้อยบ่จัก
น้ำอ้อยบ่น้องตอง
ก็ได้นี่ป่ะ
โดย
วันเอาบ่
บ่ฮู้คือกัน
มาส่งกับปิ้งไก่ น้ำหัวเสือตรงไงนะ สองตุ๊กก็ได้
อะไรของเราก่อนมาจากสิบงง อันเท่าไรก่อนนะคะละ ห้าสิบห้าสิบห้าหกสิบ หกสิบหกสิบหก หก
สองเจ็ดสี่ เจ็ดพันหรือหกพัน
ใช้ได้แต่บ่ของเฮาไปถามเพิ่นเบิ่งน้องตอง
แล้วแล้วบ่ของเฮาน่ะ
หัวเสือสอง
ลืมเลยนะคะ ดูข่าวด้วย
ข้าวอยู่
แป๊บแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ข้าวไปหนัก
ขอไปนั่งเสร็จแล้ว
อ้อย นั่งกินข้าวแล้วนะ
สองนะโอ้โหสองนี่นะเท่านี้แล้ว
เพิ่นรวมกันเลยสมมุติเนาะ
แล้ว โดย
มันสิรุดจะได้หาจับได้ดีแน่เนาะ โอเค ได้แล้วเนาะ
โดย
ไปบ้านนี้ พุ่นละไปเอาตำหมักแตงมันพี่น้องเอ้ย อืมใช้ตำหมักแตงเฮาแล้วแล้วบ่
นี่
โอ้มันยังฉากคักแท้นี่ ปิ้งเท่าได้พอนี่นะ อ๋อทุกมันสวดอันนี้เนาะ ดึกดีดออันนี้
อันนั้นลุงเขามาเอาตำ
อ๋อนี่เลย แล้วเลยเด้ อืม
เอา
โดยเรียบร้อยเนาะน้องตองบัดใช้มีอย่างแน่เนาะ
โดย นี่ ปูหมูแล้วก็ หมักแตง เงาะ
อืม
หมักแตง
นะถือว่า ครบแล้วเนาะข้าวมีบ่อยู่เฮือนน่ะ
มีอยู่เขา
อ๋อหนึ่งลายเต็มอยู่บ่
โดยหลายอยู่
อืม โดยโดยไปจากบ้านนี้เนาะเดินทางบ้านนี้พี่เนาะอันนั้นเอาน้ำนั่นก็ได้เงินที่เหลือเนาะ
โดย
เอาน้ำจัก อ่าจะเรื่องเอารถน้ำในตู้
บ่าววาวะ
ให้เอาโคกกันก็ได้ โอเค ตองไปหน่อย
เป็นเท่านั้นสองตุก
นะเดี๋ยวเอาโคกมาให้ให้ก็ได้ อ่ะโอเค
โดย
อืม โดยเนาะ
โดยได้ล่ะ
ไปเรียบร้อยวันนี้เนาะ
โดย
ไปพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ว่าได้ได้ยิน อ่าท้องห้องเนาะ
โดย
ซื้อแล้วก็จะเมื่อกินได้แล้วบาทนี้พี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดเก้งแห้งข้างทางพี่น้องเอ้ยตรงข้ามปั๊มปตทนี่แหละเนาะ โอ้ ประมาณอ่าเบิดอยู่ประมาณหนึ่งแสนกีบพี่น้องเอ้ย เนาะเบิ่งรถได้เนาะ
โดย
อ่ะบาทนี้เนาะ อ๋อโธ่ หิวแคนจนจิกงบาทนี้
โดยแม่
<laughs> อ่าผมกะหากะโกนไม่เนาะเดิมมามับ
โดย
แสบบีบีเด้นี่เนาะ
โดย
อ่ะตัวนี้แหละพี่น้องไอ้รถเล็ดนี่แหละหน้าทั้งหูหมูนี่แหละต้องกินเป็นแต่แซ่บแน่เนาะ
โดย
เนอะไปโอเคบ้านนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปพบไปเจอกันอีกอยู่บ้านเฮือนซานของทางน้องตองบ้านนี้พี่น้องเอ้ย นะกลับมาฮอดแล้วบ้านนี้เนาะ ฮอดบ้านเฮือนซานบ้านนี้น้องตองอ่าที่เธอไปตรงเนาะ กินข้าวบ้านนี้พี่น้องเอ้ย ฮ่า ใช้พอจะมาดบ่
ยังเป็นทันมาครับ
จะมาให้มันจักร้องหน่อยเนาะ
โดย
เป็นนี่ได้สสิบ่แม่น กินก้อนเหล้าบ่ อืม นี่ ใส่ถ้วยบวง
โดยเดี๋ยวเขาแต่งให้เขาไป
อืม
แต่งได้เหรอวะ
เกลือนี่กันเนาะ
โดย
มันต้องกำลังแต่งผ้าเขาไปหน่อย น้ำผลบ่น้องนี่ฮะ น้ำผลบ่หรือว่าน้ำ
โดยแม่นโตเอา
โอ้พอจังใส่เนาะ
โดย
อืม ป่ะบานนี้มีแต่ อ่าแต่งไว้แล้วก็เจ้ากินแล้วก็ให้พอมาจังตามหลัง
โดย
<laughs> ให้บ่ได้กินน้ำเด้อน้องเด้อแต่อาจสิซิมอันพอจักคำจักใดน้ำเด้อ
โดยโดย
ให้เจ้ากินโลดเต็มที่โลดน้องเอ้ยเดี๋ยวอาจจะออกไปกินข้างนอกอยู่ให้บ่ได้อันรีบร้อนปานใดดอก เดี๋ยววัน เดี๋ยวพอเจ้าก็มาแหละ ก็ทุกเนาะแท้ ตำหมกแตงเนาะ
โดย
<laughs> แป๊บเดียวเลยเฮ็ดตำกินนี่ เพิ่นใส่ถุงเดียวด้วยอันนี้เนาะ
โดยแม่น
อืม มีแต่เจ้าเทเบิดบ่ได้ก็ หาแนวปิดไว้เนาะ
โดย
กินบ่เบิดก็บ่แดงก็เอาไว้กินนิด อืม อืมนั่นแหละ เดี๋ยวพอจะมาจังอันให้เรามากินน้ำดังอีก
โดยแม่น
จะกินถ่ารถ อืม อ่ะบานนี่ใช้ติบข้าวน้ำในบานนี่กินดูได้น้องเอ้ยล้างแล้วบ่มือ
ล้างนะ
ฮะ
ล้างเขากิน
ฟ้ามันยังคือหมุดลายเทะนี่
หมึกดำแม่น
โอ้ หมุดคันนี่นี่นะเคาะเคาะเคาะ อ่าทุ พูดเดะอันนี้เนาะ
โดย
โอ้เยอะเยอะเยอะ หมดคันนะนี่ครับ อืม เอออ่ะกินกินเนาะ
โดย
วันนี้อ้ายพาเจ้าอืมพาเจ้าไปตลาดเด้อมื้อนี้เด้อ
บ่าวกินข้าวมาเฮามา โดย
ซื้อในอยู่ในกินนี่แหละเนาะกิน
ขอบใจหลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย อืม เอิ้นอ่า ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อ
โดย
กินข้าว
ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องได้กินข้าว มากินข้าวนำกัน
เลย อ่าดีแล้วน้องตองบัดนี้เนาะ
โดย
เดี๋ยวอ่ะกินกินเนาะ กินได้กินเลย เป็นนี่ได้ตำหมกแตงเนาะแซ่บอยู่บ่ <laughs> เป็นนี่ได้รสชาติ
แซ่บอยู่
แซ่บเนาะ
โดย
อืมครกละสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย ตำหมกแตงอ้าได้ในกัวหมาเจ้าน่ะ
เอ๊ะ
สุดเด้นี่เนาะ
โดย
ในเฮือนเจ้าบ่นี่นะ สองตัวนี่
แม่นแหละ
อืมคือกันเนาะสี
มาเพิ่นเอาให้ว่าสิออกไปเฮ็ดเวียกนำเพิ่น
อืม เอออ่ะกินกินเนาะ ปู อืม หมักแตงก็เอาไว้นะกะละ
โดย
ทางพ่อน้องตองยังบ่ทันมาอยู่พี่น้องไอ้พุ่นละแล้วกลับมาจังอันน่ะให้ทางเพิ่นกินน้ำหลัง
โดยแม่นแหละ
อืม อืม อ่ะซะจังไดก็บ่เสียงสิให้ทางน้องตองกินข้าวกินน้ำก่อนสำหรับบ่เสียงก็สิได้เดินทางไปต่ออีกก่อนบัดนี้พี่น้องมามื้อนี้ก็ อ่าเออโอกาสดีๆพี่น้องเนาะพาน้องตองไปซื้อกับข้าวกับน้ำอยู่ อ่าตลาดเกียงเฮดเฮา อืมก็ได้กินแล้วบัดนี้ก็
โดย
อ่าบ่เสียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องก่อนบัดนี้โดยอ่ะน้องตองเนาะ
โดย
โดยอ่ะบ่เสียงสิอัน ลาคลิปก่อนบัดนี้เนาะจังไดก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเนาะ
โดย โดยอาสบายดีกล่าวสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อข้างบ่าวเชียงให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ
โดย
ขอให้มีความสุขเด้อขอให้มีเงินใช้ให้ร่ำรวยเด้อสาธุ
โดยโดยอ่ะน้องตองไปหน่อยเนาะอ่ะกินน้องบัดนี้
โดย
โดยโดย อ่าโดเนาะ อืม อืมเนาะไปบัดนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิได้ ขอตัวเดินทางไปต่ออีกก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะอ่าสำหรับทางบ้านเทือนซ่านของทางน้องตองก็อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะจังมาว่าน้ำกัน มาอัปเดตเบิ่งน้ำกันเป็นทีละขั้นตอนพี่น้องเนาะสำหรับนี้ก็ บ่เสียงพี่น้องต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามและรับชมคลิปของบ่เสียงตลอดมาพี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำการทำงานกับธุรกิจพี่น้องเนาะให้ราบรื่น ให้มีเงินมีคำไม่ใช่ตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเนาะโดยสำหรับนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องสบายดี